อืมคนอื่นบางทีก็จะคิดไปไกลแล้วก็บางทีเราเล่นกัน ที่จริงอะไรเงี้ย
เหมือนแบบท้าทายแบบบางทีเรา
อ่ะเสียงมาแล้วเสียงมาแล้วนะคะเมื่อกี้เราถามไปนะคะว่าเขาเป็นแฟนกันหรือเปล่านะคะเขาก็ตอบว่าเขาไม่ใช่แฟนกันค่ะคุณเขาตอบว่าเขาดูใจดูเชียงจีกันอยู่
อืม ครับผม
โอ้โหดูยันสิ้นจี
เชียงจีอะดูถึงเชียงจีเลย
เออ
ไม่ใช่เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันแต่ว่า
ใช่แต่ชอบเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
ชอบเล่นกัน
เหมือนเวลาแบบ
เป็นเพื่อนกันเนี่ยเราต้องไปกันจนถึงห้องนอนเลยไหมคะ
อยู่
อ้าวทำไมอ่ะเพื่อนกันก็เพื่อนผมก็ไปนอนห้องผมหลายคนนะ
ปกติครับปกติ ใช่ แบบ
อ่าอ่าอ่า
อืม
กลุ่มๆแก๊งๆผู้ชายอย่างเงี้ยเวลาเป็นอยู่รวมห้องกันก็จะแบบเอ้ยไปนั่งเล่นเกมกัน
ใช่ อ่าใช่ก็คือ
อันนี้ไม่ได้อะไรนะอันนี้ไม่ได้อะไรนะเป็นเพื่อนกันเนี่ยเขาต้องป้อนข้าวกันปะ
จ้าจ้า ป้อนได้นะครับป้อนได้
ป้อนได้
ก็แขนมันหักก็มีช่วงหนึ่งแขนหักเดี๋ยวก็ต้องป้อน
ฉันเห็นช่วงแขนไม่หักก็เห็นป้อนกัน
ป้อนเค้กไงคะพี่
ป้อนเค้กกันคราวที่แล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชม
ไม่มันก็แบบ เออคาบดิคาบดิอ่ะคาบดิ
โอ้ตาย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 
เนี่ยเนี่ยมันก็แบบธรรมดาทั่วไปมันก็ไม่ได้อะไรครับ
ป้อนไม่เป็นไรค่ะไม่ถามแล้วโอ้ยโอ้เจ้าค่ะ
เออ
อะไรนะอะไรเออว่ะเออ
อ่ะ โอเคนะคะนี่ก็ควรกับเวลานะคะคุณผู้ชมค่ะ ใช่เขามีหึงหวงกันค่ะคุณผู้ชม
อันนี้นี่รู้สึกคนพิธีกรจะมันนะ
อ่า สนุกมากเลยอ่ะฉันชอบอะไรอย่างงี้มากเลยอ่ะ อ่ะก่อนจากกันก่อนจากกันนะคะอยากเห็นภาพรักกันจังเลยอ่ะ
ได้เลย
กอดกันหน่อยได้ไหม
เฮ้ย
ให้กำลังใจไงให้เป็นเพื่อนกันให้กำลังใจกันได้
นี่อวยมาก
ทำไมเป็นเพื่อนกันกอดกันไม่ได้หรอถ้าเราบริสุทธิ์ใจจะเป็นเพื่อนกันเราต้องกอดกันได้
บอกเลยว่า
ยืนยืนเลยยืนเลย
ตั้งแต่ออกมาจากบ้านอ่ะ
อ่า
มันไม่กอดผมเลย
เอออุ้ยนางตัดพ้อนางตัดพ้อนางตัดพ้อค่ะคุณผู้ชมอ่ะอ่ะอ่ะนี่มาริว
ครั้งเนี้ย
เพื่อนเขาขอขนาดนี้แล้วถ้าเป็นพี่พี่ทำ
ผมผมบอกเลยว่าตั้งแต่ออกจากบ้านมานะฮะ
อ่า
อย่ามาเล็งอย่ามามอง
เออ
คือ ไม่เคยแบบ
ปกติเธอเคยทำอะไรเลยโดยที่ไม่ต้องมีรายละเอียดไหม
ปกติอะ เขาเขาจะแบบปกติถ้าใครจำได้นะเขาจะระเบงก็จะเดินมาลักษณะนี้
เออเออเออ
เดี๋ยวนี้ไม่มีเลย เดี๋ยวนี้หายเลยนะฮะ
เอางี้
เฮ้ย
ไม่มีเลย
ครั้งเนี้ยเขาจะให้กอดกัน
อ่า
กอดครั้งเนี้ยเห็นว่ามีเรื่องเครียดเยอะ
เออ
ก็เลยอยากกอดให้กำลังใจ
เออเออเออ
มา
อ๋อ
มา เอามือมา
กอดซีกอดซี
เอามือมา
โอ้เดี๋ยวข้างนอกก็กรี๊ดอีกอ่ะ
พอแล้ว
อ่ะนะ
เออเออเออโอเค
เอ้ยเขาเขาไม่ร้องไห้ด้วยคุณผู้ชม
ครับ
ไม่ร้อง
แต่ดิฉันน่ะร้องไห้อิจฉา
เขามีเรื่องเครียดเยอะไงเรื่องเครียดเขาเยอะ
นึกว่าซึ้ง ไม่มีไม่มี
ก็อยากให้กำลังใจเขา
เอาข้างนอกไปกันใหญ่แล้วว่าอ๋ออ๋ออ่านี่แฟนคลับคะคุณเป็นหนี้บุญคุณดิฉันและทูเอชนะคะดูไว้นะคะเอาละค่ะเอาฝากผลงานหน่อยสิว่าตอนนี้เรามีอะไรกันบ้าง
ครับ ตอนนี้กำลังทำการ์ดแต่งงานอยู่นะ
เฮ้ย
เอาไม่ใช่
ผลงานผลงานผลงาน
อ้าวเพื่อนกันไม่ใช่หรอสรุปเป็นแฟนกันหรือเปล่า
หมายถึงว่าแบบทำการ์ดให้เพื่อนอีกคนหนึ่ง
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อน อ่า ก็เขาจะเชิญเราไปร้องเพลงในงานแต่ง
เออ
ซึ่งเพลงเราเนี่ยบอกเลยว่าเด็ดมาก
ใช่
ชื่อเพลงว่าอะไรครับ
ไม่ใช่เพราะใครครับผมตอนนี้ปล่อยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ครับผม
จ้า
สามารถ search ได้ใน YouTube นะครับผมดู
ค่ะ
เอ็ม วี ของเราได้เลยนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ หรือดาวน์โหลดได้ที่ไหนครับ
ที่ ดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันสี่เก้าสอง สองสี่สี่ หนึ่งสองเก้า
ครับ
แล้วโทรออกนะครับผมกดเลือกเพลงไม่ใช่เพราะใครครับยังมีแอปพลิเคชันอีกครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน True Music นะฮะ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับ หรือว่าเป็น อ่า อะไรนะอ่า
แอปพลิเคชัน iTunes
ถูกต้องครับ iTunes ครับ
ครับผมที่สำคัญตอนนี้เรามี เอ เอฟ สิบสอง The Series เกาะคนกล้าเกมล่าฝัน
ใช่ครับผม
ครับผมใช่
ทางช่อง True for You
ครับผมแล้วก็อะไร
นะฮะ
True Asia Series เอช
True Series ครับผม
ดี นะครับ
ครับ
อีกอันหนึ่งที่บอกเลยว่าตอนนี้เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะมหกรรมครั้งยิ่งใหญ่อลังการ เอ เอฟ Virgin Fin Concert นั่นเองอืม
จ้า
สำหรับ เอ เอฟ Virgin Fin Concert นะฮะ
ครับ
ช่วยซื้อบัตรหน่อยนะครับ
ขอวิงวอนด้วยนะครับ
ขอร้องแล้วฮะ มันใกล้แล้วนะครับ ช่วยหน่อยนะฮะ
ไม่ จะบอกว่าเห็นวิงวอนอย่างนี้ไม่ใช่อะไรหรอกเล่นตลกไงจริงๆแล้ว
อ่า
เออ
บอกเลยว่าบัตรเนี่ยจะหมดอยู่แล้วนะครับผมรีบซื้อเลยเพราะว่าครั้งเดียวเล่น
ใช่ รีบซื้อ
ค่ะ
รอบเดียวเลยนะครับซื้อได้ที่ไหนครับ
ซื้อได้ที่ อ่า All Ticket Major หรือ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ แล้วจัดแค่รอบเดียวนะฮะ Thunder Dome นะฮะ
อ๋อทิคเก็ตไทยแลนด์ที่รัก
คอนเสิร์ตเล่นตอน ห้าโมง
ครับ
ครับผม
เอ้ยเปิดประตูห้าโมงเล่นตอนหกโมง
ก็อยากจะเล่น ห้าโมงให้มันเต็มเต็มอิ่มไงทำไมอ่ะ
อ๋อโอเคได้เลยเดี๋ยวให้มาตีลังการอ
เออ อ่ะ แล้วในคอนเสิร์ตมีมาแล้วในคอนเสิร์ตเนี่ยอ่ะกลับมานะคะกลับมากลับมาในคอนเสิร์ตนะคะเรามีอะไรฟินฟินกันบ้างไหมเรามีอะไรฟินแบบนี้ไหม
เอางี้ให้เมื่อกี้เมื่อกี้ฟินไหมฟินไหม
แบบที่พี่จัดให้แบบเนี้ย ฟินไหมเอามันก็ฟินนะ
เออ
ในคอนเสิร์ตหนักกว่านี้อีก
อืม
หนักกว่านี้อีกค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือเอาเป็นว่าใครที่เคยเห็น moment อะไรก็แล้วแต่ที่เราเคยเล่นกันเคยแกล้งกันในบ้าน
ใช่
นะครับผม
เราจะไม่เอามาเลยนะครับ
เราเอามาทั้งหมดเลย
เอามาอ๋อโอเคครับ
ไม่คือแบบว่าใครที่ชอบมิตรภาพเราอ่ะเออเห็นเราอยู่
ครับ
จ้ะ
ด้วยกันเล่นด้วยกันแล้วรู้สึกฟิน
ใช่
คอนเสิร์ตในครั้งนี้บอกเลยว่า ฟินแน่นอน
แล้วก็จะเซอร์ไพรส์หนักมากครับเพราะว่าเบนซ์กับมาริวจะ
อืม
อืม
ไม่ขึ้นคอนเสิร์ตนะฮะ
ถูกต้องครับตื่นสายครับผม
เฮ้ยอันนั้นเซอร์ไพรส์ไป อันนั้นเซอร์ไพรส์ไป เดี๋ยวนะมีคำถามว่าใครชนะนะคะ ก็เป็นน้องเบนชนะนะคะ
อ่า ฮะ
แล้วก็ถามว่ามีในคอนเสิร์ตมีหอมแก้มไหม
อ๋อ
ในคอนเสิร์ตเนี่ยต้องมาดูนะคะ แต่ว่าวันเนี้ยวันเนี้ยพักก่อน วันนี้ให้กอดกันไปแล้วไง
เออเอาพี่ พี่ครับคอนคอนเสิร์ตมีหอมแก้มด้วยเหรอครับผม
อ้าว
ไม่ไม่ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า
ในคอนเสิร์ตมีมากกว่าหอมแก้มอีกคุณผู้ชม
จริงเหรอครับ
คอนเสิร์ต
จริง
ดู
มีเตียงให้ด้วย
อ๋อ
ๆ แล้วคอนเสิร์ตเรามีเตียงด้วยนะคะเราจะมีหมอนหกใบเจ็ดใบแปดใบก็ได้นะ
โอ้โหย
ครับผมสำหรับคนที่เหนื่อยนอนพักได้นะครับคนที่มาดู
คะ
<laughs> จะบอกว่าที่สำคัญตอนนี้ถ้าใครอยากแบบว่า
ครับ
ดูแบบว่า
เดี๋ยว
เออเขาเรียกอะไรอะข่าวข่าวของเราไปทำงานที่ไหนอะไรยังไงนะครับ ตอนนี้เรามีเพจของเรามาด้วยนั่นก็คือเพจมาริวเบน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว นี่มามามากกว่าหอมแก้มมันจุ๊บค่ะ
จูบค่ะจูบค่ะจูบ
จูบจูบ
จูบ
นี่แล้วนี่ตลกมาก พี่ไบร์ทเขินบ้างข้างหลัง คือพี่ไบร์ทตัวแข็งมากข้างหลัง ไม่ได้เขินนะคะ ตัวแข็งเฉยๆอ่ะ
เออ <laughs> อ่ะอย่าลืมฝากเพจไว้หน่อยแล้วกันครับเพจ
โอเคเพจอะไรคะ
เพจมาริวเบนนะครับผมติดตามพวกเราได้ทั้งสองคนทาง
ค่ะ
Facebook นะครับ
อ่าฮะใช่ครับผมก็คือพิมพ์เข้าไปเลยนะครับมาริวเบนนะครับทางเพจ
ค่ะโอเคนะคะ ถ้าพิมพ์ไบรท์เนสได้ไหม
พิมพ์ไว้เนสก็ได้ครับแต่ว่าจะไม่เจอเราสอง
พิมพ์ไปเนทก็ได้ครับผม
ถ้าพิมพ์เต่ากระชาได้ไหม
คนนะ
ได้ครับ
อ่าอ้าวเราจะเจอเพจเธอเหรอ ก็ต้องไม่ได้สิ
ไม่
พิมพ์ได้
เวลาพิมพ์
ไม่
พิมพ์ได้
เบนซ์มาริวที่จะหาเพจนะคะ พิมพ์เบนซ์หัวใจแล้วก็มาริวนะคะ คุณจะเจอเพจ
เอ้
เออยังกับงานแต่งแน่
ย
ไม่มีหัวใจ
ไม่มีหัวใจครับพูดเล่นนะคะ พิมพ์เบนซ์มาริวนะคะ
น้ำตาจะไหลเลยพี่ พี่เอามุกผมไปเล่นหมดเลยเนี่ยคอนเสิร์ตไม่มีแล้ว
เอาละค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่มาร่วมเล่นเกมและแน่นอนนะคะ
ครับผม
ต้องขอขอบคุณทาง True Move H ด้วยนะคะ
True Move S ครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ แล้ววันนี้ต้องขอบคุณเบนซ์แล้วก็มาริวนะคะ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะแล้วพบกันในวัน
ขอบคุณคร
ครับ
คอนเสิร์ตนะคะ
ับ
นี่นะครับอย่าลืมไปดูด้วยนะครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย True Move H Present เอ
ย
เอฟ Virgin Fin Concert เย
คอนเสิร์ตครับโอ้
เย้แล้วเจอกันนะคะ
้
ครับ
สวัสดีค่ะอาทิตย์
ครับ
ดีครับ
หน้าเต่าคชานะคะ